สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ก็บ่แลงบ่ค่ำพี่น้องก็ประมาณทุ่มกว่าแล้ว ผัดหอยพี่น้องเอ้ย ผัดหอยที่เราไปงมนั่นแหละ แล้วก็แกงเห็ดเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวสองคนนี้แล้ว ขึ้นข้างบน จะได้ไม่มีกระจก
ไม่บอก
โอ้ย
ไม่บอก
ไหน
ไม่บอกตี
มีแต่เมียแต่ตื้อ ไปมาไปละ
ตามมา
ไปเมืองเลยซื้อกระจกมา ขึ้นข้างบนจ้ะน่ะ ลุงเจ็บแขวว่าซั่นอะไรติดฟันลุงเอ้ยอะไรติดปากงี้
ไหนข้าว
ไว้อ้างผู้สาวบ่
โอ้ ครับมาเด้อบอกคนสบายแบบจุกเนี่ยทานข้าวครับผม ซีฟู้ดเลยวันนี้
สบายดีพี่น้อง
หนึ่งกระซามใหญ่เลยซีฟู้ด เหลืองแล้วไปน้องหนึ่งกระชาม
ยาหอย อร่อยไหม
เอาละ เดือด
อ้าปากได้ไหม
นี่หน่อย
เนี่ยตอนเขาเจ็บอันหัวเราะอืมเป็นไงแม่ อืม
ข้าง
ต้ม
นั่นละเอานั่นละ ไม้ หยุดไม่ได้ มันจะปวดเลย
ไปหอยสมุนไพร
อืม ให้มันกัดนั่นมันให้มันหอมหอม
อร่อย
ให้มันเข้ากัน แต่พอฟ้ากินมันหอมขึ้น อันนี้จะหอม
อืม
ไม่เรียกเลยนะ
อ่ะนี่มันไม่กินมา
กินเป็นไหมล่ะผัดหอยเนี่ย กินเป็นบ่
ลองกินดู ทำไมจุดไม่ออก
ดูไม่ออกบอกไม่ถูกบ่ มันกินมันเหนียว
ไม่มีหรอ
อย่างวะ เอา ไม่ตัก เอา แค่นี้แหละ โอบาโรชิ
เห็นไหม ขอบคุณครับ
เอากระซานไว้พุ่น
เอ๊ะแล้วลูกเจ้าไหนพี่นั่งนี่เหรอ
ว่าจะกินสองเถาแล้วลูกรักมา
มามา เอามาทั้งที
มาลุง
น้องเทนขึ้นเตียงจะติงนวลนวล
เอาไม่เอามาเอาใส่เปลือกมา แต่เอาน้ำอยู่ข้างๆเอาไม่เอา
หากินลูกจะได้เป็นหมด
มันก็ตักแต่นี่ก่อนแล้วค่อยแค่เอาแต่เนื้อมันเลย
อืม
เอาเปลือกมันไว้ตรงนี้ ครับ น้ำผัดมันอร่อย เราแค่เอาแต่เนื้อมันก่อนแล้วเปลือกไว้ตรงนี้
อืม
อืม นี่กลิ่นเนี่ยผัดหอยกลิ่นมันหอมไหม
อืม
นม
มานั่นฮะหรืออันชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ต้มซุปอ่ะ หรือโครงไก่ชิ้นหนึ่งเนี่ย เป็นอ่ะ
แกงเห็ดขอน แล้วผักอีตู่เอ้ยผักแง่ง
เลือกอันลงจานไหน เนื้อเห็นมันเนื้อนี่มันก็ตกอยู่ข้างล่างแล้วเนื้อหอยอ่ะ มามันก็ตกมาอยู่ข้างล่างหมดแล้วนี่มาเนี่ย ไม่ต้องแค่เลย เนี่ยมันโดนทำมันเนี่ย หอยลาย
แล้วพอเราเก็บออก
ปิดบ้านปิดไฟเนอะลูกเอ้ย
ครับ
ไม่ถึงเวลาแล้ว
มาแล้วป่ะ เก็บเปลือกมันออก
ข้าวให้เพิ่มกินด้วยเนอะ
อืม เนี่ยที่มันหลุดเยอะแยะเลยเนี่ยมันแต่เอาลูกมันทำไม
ไปลูกมา
อืมเนี่ยข้างๆเยอะแยะเลย เอานั้นแบบ น้ำซุปอ่ะ เหลือไก่อยู่ชิ้นหนึ่งใช่หรอ
อืม
นั่นไงอยู่ในกระมังอ่ะ เอาจานมาตักใส่สิ เรื่องมาทำจานมัน
อันไหนอ่ะ
เยอะนะน่ะข้างหน้าหนูน่ะ
อ๋อ
ตักมาแล้วใส่น้ำมันจะได้เป็นน้ำซุปหรอก ครับ อร่อยอยู่เสร็จฟันหน่อย
หนูเหลือแค่อันเดียวไง
ไม่ยาก พี่แกนลูก
เหลือเหลือตั้งสองอัน
เออกินไป
เอานี้มาดีกว่า น้ำด้วย
ครับพอเขาตักมันหก เรามันมีลมน้ำเย็นลมเย็นดี เพื่อฝนมันตก เอาเข้าลง ใส่ผง นั่นนะบอก
อืม
น้ำตกนะ ก๋วยเตี๋ยวซื้อผงน้ำตกมา ไม่ใส่
อืม
กินจนหมดครั้งกินจนหมดแล้วลืม
โอ้ยก็พ่ออะไรทำไมอันนั้นหนูดูเอ้าทำไมซื้อนี่มายังไม่แกะอีกอ่ะ
ครับ พอกินเสร็จแล้วลืม
เริ่มพี่น้องแซ่บ
อร่อยอยู่ แต่มันแค่ยากหน่อยนะ ความตัวน้อย จุบไม่ได้ นั่นมันแค่ยากกว่าเวิร์กเลยเนี่ย อืม น้ำจานด้วยอืมตัวใหญ่
อืม น้ำกินแล้วเต็มหมด
หอยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แต่หอยลายเยอะเนาะที่เราไปเนาะแต่มันน้อย
มันไปขายกรุงเทพปะลุง
อืม เยอะแยะ หายากนะหอยลายแต่แบบภัตตาคารด้วยยิ่งหายากเนาะ อือ เจ๊มีอะไรกิน แล้วมันไกลเกิน
อะไรเรียกลูกใหญ่อุ้ยหนูคุณนะ
ราชาทุย
ฮะ
ราชาทุย
อะไรคือ
แล้วก็ทุยเหรอ
ไม่ใช่หนูบอก
ก็รู้แหละ
เรียกอะไรแล้ว
ภาษาอะไร
แล้วก็ทุยเหรอ ภาษาภาษาเด็กน้อยเหรอนะเขาเรียกแล้วก็ทุย
ภาษาเขมรหนูล่ะเห็น
อืม เรียกอะไร
ไม่รู้
หนูก็ตะนอนยังไง มาพัก ผัดหอยอร่อยจังเลย ตักเอาโจ๊ะเอา
อืม
เอาเถอะ
อืม
เนื้อมันน้อยแหลง
ยอดเยี่ยม
มันจุบไม่ได้
กินข้าวกับน้ำพี่น้องเว้ย
มันจุบยากปวดฟัน
ว่าจะส่งไปทำงานมันอื่นมามาปวดฟันเนี่ยลุงกันได้
หมูอาอา
ลาเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ครับ
สวัสดีครับ